วัวตัวหนึ่งเล็มหญ้าอยู่ชายทุ่ง ขณะมุ่งหมายหาเพียงอาหาร เผอิญเหยียบอึ่งอ่างถึงวายปราณ นับประมาณครอกเชื้อเหลือตัวเดียว แม่อึ่งอ่างกลับมาจากหากิน เรื่องทั้งสิ้นลูกเล่าหน้าหวาดเสียว ว่า
แม่จ๋า มีสัตว์สันทัดเทียว เดินตัวเดียว ใหญ่โต โมโหลาน ไดโนเสาร์หรือเปล่า ไม่ใช่จ้ะ ไม่ใช่ เมื่อตะกี้เดินมาเหยียบลูกแม่ ตายหมดแต่เหลือข้าน่าสงสาร
แม่ถามว่า
สัตว์ใดใหญ่พิสดาร พอประมาณเท่านี้ได้หรือไร No.
ครั้นว่าแล้วพองตัวให้ใหญ่กว้าง
ใหญ่อีกแม่ใหญ่อีก
ลูกอึ่งอ่างว่า
ใหญ่กว่า
น่าสงสัย แม่พองตัวพลางถามความร่ำไป ได้หรือไม่
เท่านี้
ดูให้รู้ความ
แค่นี้พอหรือยัง นั่นยังโตไม่ถึงครึ่งเลยแม่
ลูกร้องแซ่ตอบคำแม่พร่ำถาม
โตกว่านี้อีกแม่
แม่ได้ฟังเครื่องข้องจึงวู่วาม พินิจความแต่ในน้ำใจตน ฉะไหนเราจักใหญ่เท่าไม่ได้หรือ คิดแล้วดื้อพองตัวขึ้นอีกหน ทีละน้อยจนเกินวิสัยตน ท้องไม่ทนแตกสลายถึงวายปราณ
จ้า
นิทานชี้ช่องไว้มิให้หลง อวดทนงตัวไม่เห็นเป็นแก่นสาร ใช้อุบายวิปริตพิสดาร ให้เทียมท่านที่